ใสๆหรือก็กลัวว่ากุมารนั้นจะแสบท้อง ยามเมื่อแม่จะเดินเหินก็เยื้องย่องแต่เบา เบา ยามแม่จะวิ่งย่องย่อง หรือก็กลัวท้องจะเขย่า กลัวว่าบุตรของแม่นั้น จะกระทบกระแทกยามเมื่อแม่จะนอนแม่ก็ค่อยๆเหนียวหนาว ยามจะเดินเหินก็ไม่เกินก้าวกลัวจะพลั้งพลาดความไม่ประมาทมีอยู่ทุกอิริยาบถแม่กลัวจะรันทด ดวงหฤทัย
พอได้8 เดือนปวดเตือนใจตนผู้หญิงทุกคนไม่ค่อยมันคงลังเล ใจหวั่น พวงกลัวจะพลิกตรงชีวิตวายปราณแม่ทุกไปทั่วทั้งกลัวเมื่อคลอดก็กลัวไม่รอดเมื่อคลอดกุมารละทุกของกษัตริย์เจ้าวัดนะสมภารละทุกหญิงมีคลันแล้วก็ไว้วันไม่ไหว ถ้าเกิดลูกยากอาพนาคก็ช้ำร่างกายระกำเจ็บช้ำร่างกายแม่แสนเป็นทุกข์แล้วก็เมื่อเจ้าคลอดง่ายๆแม่ก็สบาย วังอุรามันลงเรือน้อยล่องลอยหานแห อยู่กลางทะเล นะพนาจา มันข้ามทะเล ลงสู่เภตราแค่นี้กลัวว่า จะวายชีวี พอได้9 เดือน เอ แม่ปวดเตือนบ่อยๆ ปวดทวงท้องน้อ ย ปวดทนปวดที แม่ปวดไปทั่วร่างกาย แม่มันช่างปวดได้ปวดดี มันปวดทวี ขึ้นมาทุก วัน ปวดท้องออกลูก แม่ปวดไปทุกเส้นขน เพราะว่าลูกของตน ออกไม่ใช่ง่ายๆแต่ต้องออกกันแน่ ไปตามหมอ มาช่วยแก้ไข ต้องออกกันได้ ไม่ให้ค้างคืน มันแสนปวดท้อง
เป็นไงแม่มึงเอ้ย
มันปวดท้องสิจ้าพี่จ๋า
ลักษณะจะแย่ซะมั้ง
มัน9 เดือนแล้วนะจ๊ะพี่จ๋า
9 เดือนแล้วเหรอ
จ้า
อ๋อเดี๋ยวมาปวดเอามืดค่ำบานนี้ยังไงอยู่เนี่ยเหรอ
ก็มันปวดท้องนี่จ้าทำไงได้เรา
บรรยายไปสิอาการเป็นยังไงอีกไหมคุณ เดี๋ยวจะไปตามหมอมาให้
มันแส นปวดท้อง พี่น้องที่นั่ง ญาติ ญาติที่มานั่งฟัง ช่วยกันหนุนหลังให้หน่อย ช่วยหยิบยาดม แม่กำลังเป็นลมใจลอย หยิบยาดมให้แม่หน่อย แม่กำลัง เป็นลม
สำหรับตอนนี้ พ่อนาคเข้ามากำเนิดในครรภ์ของมารดาได้9 เดือนแล้ว มารดาของพ่อนาคก็มีอาการเจ็บท้องหรือว่าปวดท้อง มอบหมายหน้าที่นุจรี ศรีราชาบรรยายในช่วงปวดท้องให้ได้ฟัง
ปวดท้อง ร้องกา ง ทนไม่ไหว นี่จะทำอย่างไร กันดี โอ๊ย
ใจเย็นๆแม่คุณ
ทำไมมันปวดท้องแบบนี้
เดี๋ยวจะไปตามหมอมาให้
เร็วๆหน่อยนะจ๊ะพี่ฉันเจ็บหน่วงทนหิวท้องไปหมดแล้วจ้ะ
หน่อยทนเอานิดแม่คุณเอ้ย
มีใครใจดีได้ยินเสียงช่วยไปตามหมอให้ฉันทีเถอะโอ๊
ดูแล้วคนแถวนี้เขาใจดีกันทั้งนั้นนะเดี๋ยวเขาคงจะไปตามหมอให้หรอกแม่คุณ
ย
ทนเอานิดทนเอาหน่อยนะจ๊ะแม่จ๋า เดี๋ยวจะถ้าเกิดไม่มีใครไปตามจริงๆเดี๋ยวพี่จะไปตามหมอมาให้แม่คุณเนอะทนเอาหน่อย
ทนปวดท้องถ้าทนไม่ไหว ในครานี้ พรานประหนึ่งชีวิต จะตัดสาย
แสนสงสารมารดาเสียเป็นยิ่งนัก
ปวดท้องจังเลย
เมื่อตอนที่จะคลอดลูกรักสุดแสนที่จะสงสาร จะมีใครน้อคอยดูแล จะมีใครเคยสนใจ จะมีใครเคยช่วยหนุนหลังหนุนไหล่ จะมีใครช่วยไปตามหมอให้กับคุณแม่นงรัก ใครก็ได้พ่อคุณเอ๋ยไปตามหมอให้แม่แกทีเธอนึกว่าสงสาร9 เดือนพอดีแล้วพ่อคุณแม่คุณ
ฉันปวดท้องร้องดิ้น มีใครได้ยินฉัน ไหม ฉันปวดท้องแทบขาดใจ หูตา มาลายเหลือที่ ฉันมาร้องดิ้นครวญคราง มาช่วยหนุนหลังหนุนไหล โอ้หมอตำแยอยู่ที่ไหน ทำไมไม่มาก็เสียที เสียงริงเรไร ร้องลั่น เสียงจักกะจันจอแจง อกใจของผู้เป็นแม่ นี่มันไม่ค่อยจะดี โอ้นี่บุญทานแม่ ก็ชอบทำแต่ทำไมมีกรรมนะเข้ามาเกย อกใจของแม่ นี่เอ๋ย เห็นที่จะแย่ครานี้ แม่มาปวดท้องเสียจนตัวเคร่ง แม่มาปวดท้องเสียจนตัวเคร่งแต่ทำไม ลมเบ่งของแม่ไม่มี
หมดลมซะแล้ว ไม่มีลมไม่มีแรงจะเบ่ง
สงสารคุณแม่แกเต็มที9 เดือนเต็มๆจะคลอดเต็มทีแล้ว
9 เดือนแล้วอะสิ
ถ้าว่างก็ช่วยไปตามหมอให้แกทีนึกว่าสงสาร
ฝ่ายข้างผัว ได้ฟัง นี่ฝ่ายข้างผัวได้ฟัง หรือแกก็มานั่งรันทด
เป็นไรนะ
แกก็มานั่งรันทด
จะรันทดเรื่องอะไร
จะไปตามหมอเงินก็หมด
อ้าว
ค่าเรือค่ารถ ไม่มี
หมดในวันนี้ซะด้วย
ไอ้ฉันจะเดินไปตาม
ไม่ทันหรอก
มันก็จะค่ำเดี๋ยวมันจะช้า
ทำไงอ่ะ
ช่วยจัดค่ารถกันมาดีกว่า จงอย่าได้ช้า บอกชี้ ค่ารถไม่แพงหรอกทาน
เท่าไร
มันไม่แพงหรอกทาน
บอกเขาไปว่ามันเท่าไร
มันไม่แพงหรอกทาน
เท่าไร
ไม่แพงหรอก
ก็บอกเขาไปว่ามันเท่าไรก็จะไปไม่แพงไม่แพงแล้วเขาจะไปรู้ไหมนะว่ามันเท่าไร
เงินอยู่ในกระเป๋าเขา
ทำไมอ่ะ
ไปกะไปเกณฑ์เอาเท่าโน้นเท่านี้ไม่ได้หรอก
ขอปู่เขาเลยว่าเท่านู้นเท่านี้ไม่ได้เลย
ไม่ได้เงินในกระเป๋าเขาจะไปกะเท่านั้นเท่านี้ได้ยังไงเรา
แล้วแต่เขาจะให้
แล้วแต่เขาจะให้เรา
เกิดเขาให้มาแค่20 บาทนี่ไปยังไงนะ
โอ้ยถ้า20 บาทก็จะเดินไปตามแล้ว
อ๋อ20นี่เดินไปตาม50 บาท
ปั่นจักรยาน
100ล่ะ
มอไซค์รับจ้าง
เขาทำท่าจะขยับ200
มอไซค์ไปกลับ
ถ้า300อ่ะ
กระบะเก่ากักเลย
ถ้า400
กระบะใหม่ก็มาหน่อย
พ่อเขาบอกเอาไปเลย500
เก๋งป้ายแดงน้ำมันเต็มถังแอร์เย็นเฉียบเลย
อ๋อเป็นไปตาม step อย่างนี้เลย
จ้า
แต่เขาทำท่าขยับแต่ยังมาไม่ถึงน่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างผมว่าเนี่ย
มาไม่ถึง มอเตอร์ไซค์ก็ดีสะดวกดี แต่ดูเดี๋ยวเขาเงียบๆยังไงก็ไม่รู้ว่าเรา
ยัง ข้างหลังพ่อเขาทำท่าจะมาแล้วล่ะแต่ยังมาไม่ถึง
ข้างหลัง <laughs> สบายใจมีชุดนี้อยู่เป็นกำลังใจ
กำลังใจพวกเรา
ข้างรถไม่แพงหรอกพี่น้องร้อยตรีวิชามีทองช่วยหน่อย ช่วย ค่ารถไปตามหมอสักหน่อย ช่วยกันสักร้อยนะนี่
ช่วยที
ร้อยตรีวิชาญมีทอง ท่านยืนหรือมองกันอยู่ที่ไหน
กำลังมา
ท่านมีน้ำจิต น้ำใจ
โอ้มาเนี่ย
ให้ค่ามอเตอร์ไซค์ ด่วนจีโอ้โห
ไปกลับเลย
300ดินี่
อีก100 นึงเหลือไปค่ากระทิงแดงก็แล้วกัน
มอ